สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ครูตุ่มก็จะนำนิทานพื้นบ้านภาคกลางมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่ากระต่ายไม่มีหาง จระเข้ไม่มีลิ้น ในอดีตกาลนานเหลือหลาย สมัยที่สัตว์สามารถพูดกับมนุษย์ได้ ยังมีกระต่ายตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นกระต่ายตัวแรกในโลก มันเที่ยวหาผักหาหญ้ากินจนอิ่มหนำสำราญ แล้วก็เดินไปกินน้ำตามแหล่งน้ำ สมัยนั้น กระต่ายกินน้ำตามแหล่งน้ำต่างๆ ไม่ใช่กินน้ำค้างอย่างเดี๋ยวนี้ แหล่งน้ำที่กระต่ายจะลงไปกิน ก็มีทุกประเภทตามแต่สะดวกและปลอดภัย เช่น ลำห้วย หนอง คลอง บึง และแม่น้ำ ภายหลังณวันหนึ่ง กระต่ายตัวนั้นได้ไปกินน้ำที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีจระเข้อาศัยอยู่ มันไม่ทันระวังตัว จระเข้ตัวหนึ่งคอยจ้องมองหาเหยื่ออยู่ก่อนแล้ว จึงได้โอกาสฮุบกระต่ายทั้งตัวเข้าไปในปาก แล้วว่ายน้ำไปหาที่เหมาะๆกัดกิน เป็นอาหาร ระหว่างว่ายน้ำอยู่ จระเข้ส่งเสียงคำรามดัง ฮือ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 ไปตลอดทาง เพื่อขู่กระต่ายให้กลัว จะได้ไม่กล้าหรือคิดทำอะไรภายในปาก ฝ่ายกระต่ายครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาเพื่อหาทางรอดพ้นจากความตายให้ได้ ในที่สุดก็คิดออก จึงบอกจระเข้ว่า ท่านคางฮือฮือเพื่อขู่ให้ข้ากลัวหรือ จระเข้ก็ตอบว่า ใช่แล้วละ ถามทำไมล่ะ เจ้ากระต่ายน้อย เชอะ เสียงขู่อย่างเนี้ยน่ะเหรอ ข้าจะกลัว ข้าไม่มีทางกลัวเสียงครางอย่างกับร้องไห้อย่างนี้หรอก อ้าว แล้วเสียงขู่ยังไง เจ้าถึงจะกลัว ท่านก็ต้องส่งเสียงร้องดัง ฮ่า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 สิ ข้าถึงจะกลัว ฮ่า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  ระหว่างนั้น จระเข้ส่งเสียง ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่นั้น ทำให้จระเข้ต้องอ้าปากกว้าง จนขากรรไกรแทบจะค้าง จึงเป็นโอกาสดีของกระต่าย มันได้กระโดดแพรบออกจากปากจระเข้ ฝ่ายจระเข้ก็หุบปากงับทันทีเหมือนกัน แต่ช้าเป็นหนึ่งวินาที หาไม่ก็จะฮุบกระต่ายได้ทั้งตัว กระต่ายได้ขึ้นไปยืนอยู่บนฝั่งเรียบร้อยแล้ว แต่หางของกระต่ายขาดไปติดอยู่ที่ฟันของจระเข้ ในขณะที่ลิ้นจระเข้ก็ขาดไปเหมือนกัน เพราะโดนเล็บกระต่ายที่เอาตีนถีบอย่างแรง เพื่อกระโดดมาบนฝั่ง แสดงว่าเล็บกระต่ายก็แหลมคมมิใช่ย่อย นับตั้งแต่นั้นกระต่ายก็ไม่มีหางและจระเข้ก็ไม่มีลิ้น ตั้งแต่นั้นมาตามแหล่งน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลอง หรือห้วย หนอง คลอง บึงใดๆก็ตาม กระต่ายก็ไม่ลงไปเล่นน้ำนั้นอีกเลย หรือไม่ไปหากินน้ำนั้นอีกเลย หากินแต่น้ำค้างบนใบหญ้าอย่างเดียว จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเมื่อเราตกอยู่ในสภาวะที่คับขัน หรือตกอยู่ในอันตราย เราควรต้องตั้งสติและใช้ปัญญาในการหาทางรอดพ้นจากความตายมาได้ อย่างเช่นกระต่ายน้อยตัวนี้